จะไม่รักลุงตู่แล้วจะไปรักแมวที่ไหน
รักลุงตู่ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวอุดรทุกท่าน วันนี้ผมมาในนามนายกรัฐมนตรีมาตรวจราชการนะครับมีการประชุมร่วมกับในส่วนของสมาคม ท้องถิ่นนะครับอบตอบจต่างๆเมื่อเช้านี้เป็นด้วยความเรียบร้อยนะครับ วันนี้มา มาตรวจงานมาตรวจราชการก็ถือโอกาสมาพบปะพวกเราด้วยชาวอุดรนะครับ เรื่องที่ ขึ้นป้ายอยู่ก็รับทราบนะ พูดกับพวกเราจากหัวใจของนายกรัฐมนตรีนะ พวกเราถึงคนทุกช่วงวัยนะครับเรามีทั้งเด็กทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่ ทั้ง ผู้สูงวัยเรากำลังเดินหน้าไปสู่สังคมสูงวัยเพราะอะไรเพราะประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นประเทศต้นทางประเทศต้นๆในเอเชียในโลกที่ดูแลเรื่องสุขภาพได้ดีที่สุดนะอย่าลืมนะ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำให้นะครับ ในเรื่องของการเข้าถึงระบบ ประกันสุขภาพที่เราทำวันนี้นะเพราะฉะนั้นหลายคนก็เข้าถึงตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ จะไม่รักลุงตู่แล้วจะไปรักแมวที่ไหน
รักลุงตู่ค่ะ
สรุปว่ามาวันนี้เอาหัวใจมาฝาก นะ ในนามนายกรัฐมนตรีต้องรักนายกรัฐมนตรีทุกคนนะ นะผมไม่รักวันนี้ก็รักวันนี้ นะ วันวันหลังก็ไม่รู้กันนะพวกเราด้วยเออแต่ทำเพื่อคนไทยทุกคนเราทำมาตลอดเวลาที่ผ่านมานะหาให้เจอ
รักลุงตู่ทุกวันค่ะ
หาไม่เจอเลยนะ โอเคนะจ๊ะขอให้ขอบคุณทุกคนขอบคุณท่านอธิการบดีนะ เราต้องเป็น มหาวิทยาลัยหลักของจังหวัดอุดรให้ได้นะครับแล้วก็สานต่อการศึกษา การ นะการพัฒนาไปด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นแนวทางที่บาทหลวงท่านสั่งไว้แล้วใช่ไหมกับเรานะถามต่อนะ รักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ก็พูดเยอะแล้วลมก็พอเยอะเลย แต่ข้าวยัง
มาแล้วค่ะ
ทานข้าวแล้วนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูเนี่ยโอ้โหมาเต็มเลยนะ
ยกป้ายชูป้ายยกมาค่ะ ยกไปค่ะ
เอาละขอบคุณทุกคนผมต้องไปที่หมายอื่นขอบคุณในน้ำใจไมตรีแด่ชีวีที่ยังคง มีค่ากว่าไตรรงค์ที่กรุงองเมื่อยามตาย Thank you ขอบคุณ